คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพินพระคมล ศรัทธาของคุณพินพระคมล อมาตยกุลนะ รับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณพินพระคมลอมาตยกุลมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพรายการตามทางพุทธเจ้าตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่คุณพินพระคมลอมาตยกุลได้รับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพินพระคมลอมาตยกุล จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธงชัยคุณประภัสสรสุริยันรับเป็นเจ้าภาพและครอบครัวด้วยนะครับอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อกุศลอุปฆาตกรรมได้ นั่นที่เราทุกข์เราเดือดร้อนเพราะมี ผลของอกุศลเข้ามาเบียดเบียนมีผลของอกุศลเข้ามาเป็น อุปฆาตกรรมตัดรอน พอมองออกไหมฮะ นะฮะผมอยากให้เรามองความเข้าใจตรงนี้นะครับชีวิตเรานะกุศลนำเกิดกุศลอุปถัมภ์ ถ้ากุศลนำเกิดกุศลธรรม ไม่มีปัญหามีความราบรื่นมีความสุขมีความสบายทั้งมีลาภลาภยศสรรเสริญสุขสมบูรณ์ทุกอย่างเพราะกุศลธรรมแต่ที่เราเดือดร้อนเพราะอะไรมีอกุศลเข้ามาเบียดเบียนมีอกุศลเข้ามาเป็นอุฆาตกรรมใครทำมา ใครทำให้เราถูกเบียดเบียนใครทำให้เราถูกอุปฆาตกรรม ก็เราทำไว้อย่างไร มันก็ต้องได้รับอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกฎแห่งกรรมตรงนี้ซะได้เนี่ย มันก็อยู่อย่างมีความสุขเหมือนกันพอถึงคราวอกุศลเข้ามาเบียดเบียนเราก็ทำใจเออเราก็เคยทำเข้ามาก่อน หายกัน นะอย่างนี้เราก็สบายใจขึ้น นะ หรือเกิดมีการอุปฆาตมีการวางแผนจะฆ่าเราเราก็ต้องทำใจเราเคยฆ่าเขาเขาก็ต้องฆ่าเรา หมดหนี้หมดสินกัน อันนี้คือการชำระ หนี้สินด้วย ปัญญา เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยชำระกันด้วยเงินด้วยทองได้แต่หนี้เวรหนี้กรรมเนี่ยมันชำระด้วยเงินด้วยทองไม่ได้ครับ ไม่ได้ ต้องชำระด้วยปัญญาใช้หนี้เขาซะ หมดหนี้แล้วก็หมดกัน สำคัญเราไม่ยอมใช้หนี้ บรรดาเราคำเดียวเราสวดมาให้ได้ห้าคำอย่างเงี้ย หนี้เก่าก็ใช้ไปหมดสร้างหนี้มาอีกห้าเท่าอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้สิครับเราไม่มีความรู้ใช่ไหมฮะเราไม่มีความเข้าใจมันขโมยแล้วแล้วอ้าวยกให้มันไป มีอยู่คนนึงลูกศิษย์ อาจารย์ โทรมาฉันไปเรียนไม่ได้นะวันนี้ เนี่ยตัดแว่นตาไว้ แวะไปเอาแว่นตาไปลงไปที่ร้านแว่นตาควักไปในกระเป๋าอุ้ยกระเป๋าฉันทะลุไปไหนก็ไม่รู้ หมดเลยไม่เหลือเลย อ่า ต้องให้เจ้าของร้านอ่ะไปกับเขาด้วยช่วยไปเอาสตางค์ที่บ้านมา อ้าวอาจารย์ฉันไม่โกรธเขาหรอกฉันอธิษฐานขอให้เขามีความสุขนะให้เขามีชินมีชัยนะขออย่าไปกดไปโกงใครเขาอีกนะอธิษฐานตามหลังเขาไปแล้วอาจารย์ นั่นคือหมดนี่ฮะนี่หมดไหมฮะ หมดเลย หมดนี่หมดสินแล้วไม่แช่งไม่อะไรนะขอให้เขาเอาไปดีขอให้เขาอย่าไปคดไปโกงใครเขามีเงินมีใช้นะ อธิษฐานตามหลังเขาไปเลย นี่ฮะ คนมีปัญญา แม้ขโมยมันก็อยากจะรักเราไหมครับแบบนี้ <laughs> บุญเรามี บุญเรามีไม่มีใครคิดทำหรอกครับ เหมือนเศรษฐีท่านหนึ่งอะไปฟังธัมมะจากพระพุทธเจ้านะ นะฮะล้อมรั้วที่เจ็ดชั้นนะฮะบ้านแก อ่า ขโมยมารู้ว่าเจ้านายไม่อยู่ มันขุดหลุมทางนอกมาโผล่ที่มันคำนวณเก่งนะโผล่ที่บ้านหลังนั้น นะคนชายวีไปบอกเจ้านาย นะขโมยมันโจรมันขุดรูมาโผล่ที่อุโมงค์มาโผล่ที่บ้านหลังที่มีทรัพย์อยู่พอดีเจ้านายกลับไปเถอะเขาว่าไงไหม มันเถอะของเราก็อยู่กับเรา นะ ไปบอกมัน ให้ไปบอกขโมย เจ้านายบอกว่าของฉันก็อยู่กับฉันของขโมยก็อยู่กับขโมย ขโมยไม่แน่ใจ ตามไปถาม จริงหรือ ให้คนไปถามนะฮะ แล้วก็ยืนยันมาคำนี้ของฉันก็อยู่กับฉันของโจรก็อยู่กับโจร นะไอ้หัวหน้าโจรสั่งเอาของเข้ามาคืน และกลับมาฟังธัมมะกับเจ้าของบ้านสำเร็จเป็นโสดาบันหมดเลย นั่นคือ มองเห็นธัมมะเป็นใหญ่ยิ่งกว่าทรัพย์ ยังคิดถึงกันเนี่ยมีใครมาเกิดมาบอกบ้านถูกไฟไหม้แล้ว อยู่ไหมเนี่ยนั่งอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่แล้วไปแล้ว <laughs> นะ คนมีปัญญาอย่างแรงกล้าเนี่ย เขาเอาปัญญาเนี่ย นะฮะแก้ไขปัญหาชีวิตได้ และน่าอัศจรรย์มาแล้วฮะ อำนาจของกุศลเนี่ย มันมีอำนาจนะฮะกุศลมีอำนาจทำให้โจรเนี่ยเฉลียวใจเอะใจ ต้องตามไปดูจริงไหม พอเห็นความเป็นจริงเกิดศรัทธากับเศรษฐีนั่งฟังธัมมะกับเศรษฐีเลยได้บรรลุธัมมะกับเศรษฐีไปเลยโจรก็เลยกลายเป็นอริยะไปเลย <laughs> นะครับ ไอ้เรื่องของกรรมเนี่ยมันมีผลบุญก็มีเหตุมีผลมีอำนาจมีฤทธิ์นะครับ อ้าวตกลงผมชวนท่านมองภาพรวมนะครับท่านผู้ชมครับ มองภาพรวมว่าเราทำกรรมแล้วนะ กรรมที่เราทำเป็นชนกกรรม กุศลก็นำเกิดที่ดีกุศลก็นำอุปถัมภ์ และกุศลน่ะจะไม่ไปเบียดเบียนชีวิตเราข้างหน้าหรอก มีแต่อุปถัมภ์ค้ำชูไอ้ที่จะเบียดเบียนชีวิตเราก็คือฝ่ายบาปฝ่ายกุศล นั้นชาตินี้เราทำบุญทำกุศลมากตั้งมั่นในศีลแผ่เมตตาทำกุศลเสียสละนะไม่ก่อเวรก่อกรรมกับใครเขาเราก็ไม่มีกรรมที่ไม่ดีมาทำหน้าที่เบียดเบียนไม่มีกรรมที่ไม่ดีมาตัดรอนให้ได้รับความทุกข์ยากลำบาก แต่ที่เราทุกข์ยากลำบากก็เพราะมีอกุศลกรรมเข้ามาเบียดเบียนมีอกุศลกรรมเข้ามาเป็นอุปฆาตกรรมตัดรอน ฉะนั้นหน้าที่เรา ยังพอใจกับการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดไม่อยากไปนิพพานอย่างบางคนไม่อยากไปแล้วนิพพาน อยากจะอยู่ได้ นะทำกุศลให้ถึงพร้อม นะทำกุศลให้ถึงพร้อมเมื่อทำกุศลถึงพร้อมก็จะมีกุศลนำเกิดมีกุศลอุปถัมภ์ มีอายุร้อยปีก็อยู่ได้ครบร้อยปี มีอายุเก้าล้านปีก็อยู่ได้เก้าล้านปีมีอายุสามสิบหกล้านปีก็อยู่ได้สามสิบหกล้านปีมีอายุห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีก็อยู่ครบห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี เพราะมีกุศลกรรมนำเกิดมีกุศลอุปถัมภ์ตลอดไม่มีอกุศลเข้าไปเบียดเบียนไม่มีอกุศลเข้าไปตัดรอน ฉะนั้นเราทำบุญเนี่ย กุศลก็นำเป็นชนกกรรมกุศลก็เป็นอุปถัมภ์กรรมในภายภาคหน้ายกเว้นอดีต เราทำกรรมไม่ดีไว้ กรรมไม่ดีก็ตามไปนะฮะไปเบียดเบียนตามไปตัดรอนได้ฉะนั้นวันไหนเรามีทุกข์ก็ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นผลของกรรมเก่ามาเบียดเบียน มีทุกข์เป็นผลของกรรมเก่าเข้ามาตัดรอนถ้าเข้าใจอย่างนี้เรียนกรรมวันนี้ก็จบแค่นี้แล้ว เข้าใจไหมฮะ ไม่กล้าตอบกลัวจบ <laughs> พอบอกเข้าใจบอกบอกเข้าใจปุ๊บก็จบเลย <laughs> อ้าวไม่จบก็ดูต่อนะครับนะ ดูต่อมิฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่ทราบนะ กรรมที่มีหน้าที่นำเกิดเราทราบแล้วนะฮะ นะวิบากจิตและกรรมชรูปนำเกิด อันนี้เราต้องเรียนตั้งแต่ไปเฉดหนึ่งไปเฉดสองไปเฉดสามไปเฉดสี่มา ตอนนี้เราสื่อเรียนเฉดห้าแล้วนะฮะ นะฮะไปเฉดที่หก ก็ <coughs> เรียนแล้วเพราะหลักสูตรนี้เรียนหนึ่งสอง นะสาม สี่และก็หก เพราะเราจะได้รู้จักกรรมชรูปแปลว่ารูปที่เกิดจากกรรม วันนี้จะไม่พูดซ้ำอีกเป็นครั้งที่สามนะเพราะนี่ซ้ำไปสองครั้งเลยนะฮะ กรรมชรูปเนี่ย นะกรรมชรูปแปลว่ารูปที่เกิดจากกรรม ชีวิตเรามีกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรมมีเก้ารูป เก้ารูปปฏิสนธิอย่างมากในสามรูปนะคือกายประสาท แล้วก็ภาวะรูปแล้วก็หทัยรูปสามรูปนี้ ปฏิสนธิกับพร้อมกันกับปฏิสนธิวิญญาณ นั่นการเกิดของเราเนี่ยมีนามเกิดคือ วิบาก ผลของกรรม ทำหน้าที่ปฏิสนธิเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณและกรรมชรูป เกิดพร้อมกับปฏิสนธิวิญญาณอย่างลงสู่ปฏิสนธิการ และ <coughs> ชนกกรรม ทำหน้าที่นำเกิดในปฏิสนธิด้วย ในปวัตติด้วย ทั้งปฏิสนธิการและปวัติการ เราท่านทั้งหลาย ได้ปฏิสนธิมาแล้วนะว่าโดยลูกสามกลุ่มลูกโดยวิญญาณหนึ่งคือปฏิสนธิวิญญาณอาจจะเป็นมหาวิบาก ดวงใดดวงหนึ่งในแปดดวง เราทุกคน ปฏิสนธิวิญญาณของเราทุกคนเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดผลของมหา กุศลน่ะ นะมีเก้าดวงขอโทษ มหาวิบากแปดกับอเหตุกะ กุศลวิบากอีกหนึ่งคืออุเบกขาสันติรณะที่จะทำหน้าที่เกิดเป็นผู้พิการ เป็นใบ้มาตั้งแต่กำเนิดเป็นบ้ามาตั้งแต่กำเนิดตาบอดมาแต่กำเนิดแขนขาดมาตั้งแต่กำเนิดหรือไม่ก็ปัญญาอ่อนมาตั้งแต่กำเนิดอันนี้ด้วยอำนาจของ อุเบกขาสันติรณกุศล กุศลที่ทำแบบไม่เต็มใจ กุศลที่ทำแบบทำแล้วเสียดาย กุศลที่ทำแล้วไปขอคืนเขา มีใครทำบุญแล้วไปขอคืนบ้างหรือเปล่าครับ อ่ามีนะ อ่าทำแล้วไปขอคืน ไปขอคืนเนี่ย ได้นะฮะผลจากการทำไว้เนี่ยไม่ได้หมดหรอกครับไม่ได้คืนหมดหรอก ผลบุญยังได้ ผลบุญอันเกิดจากการไปขอคืนก็เราให้ได้ อุเบกขาสันติรณะกุศลวิบาก ไปปฏิสนธิก็เป็นใบ้ ตั้งแต่กำเนิดเป็นบ้าตั้งแต่กำเนิดตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดหูหนวกมาตั้งแต่กำเนิดหรือแขนขาดมาตั้งแต่กำเนิดหรือไม่ก็ พิการทางเพศ เป็นคนสองเพศหรือเป็นคนที่ไม่มีเพศเลยอย่างเงี้ย นี่คือปฏิสนธิอุเบกขาสันติรณกุศลบุญที่ทำแบบไม่เต็มใจทำ ทำแบบทิ้งทิ้งคว้างๆโยนโยนให้ หรือไม่ก็ทำแล้วไปขอคืน <laughs> นั่นแหละฮะ ผลบุญที่เราไปขอคืนน่ะมันเหลือแต่เพียง เป็นใบ้เป็นบ้าพิการที่จะนำเกิดในภพใหม่ ฉะนั้น คนไม่มีปัญญา ทำบุญแล้วไม่มีปัญญารักษาบุญเสียดาย ทำบุญไปแล้วแช่งตามหลัง ทำบุญไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะปริ่มใจอิ่มใจนะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะแช่งตามหลังสักเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นทิ้งปียังไม่เลิกแช่งเลยนะ แล้วมันจะเหลือไม่ผลบุญ เหลือนิดเดียวนะฮะ เหลือเอาไว้เกิดแบบพิการเป็นใบ้เป็นบ้าเป็นบอดเป็นหนวกพิการมาตั้งแต่กำเนิด นั่นแหละครับเขาเรียกกันว่า เศษบุญที่เราทำและเกิดความเสียดาย ทำแล้วมีอกุศลเข้าไปเบียดเบียนเหลืออุเบกขาสันติรณะเอาไว้เกิดในภพใหม่ชาติใหม่ เพราะเราทำบุญแล้วไม่มีปัญญารักษาบุญ มีนะฮะมีคนมาโทรมาถามผม ร้องไห้ร้องห่มทำบุญไปซะเยอะเรื่องนี้มีข่าวคราวเนี่ยนะ พระ คงจะได้ยินข่าวนะฮะ พระ นะมีข่าวคราวกับผู้หญิงแล้วก็เสียใจ ผมก็ต้องบอกว่าอย่าเสียใจสิครับ ตอนเราทำบุญเราทำกับคนดี นะคนดีชนิดที่เรียกว่าเราศรัทธามากเชียวนะฮะศรัทธามากทำบุญเป็นกอบเป็นกำอย่างเต็มที่ บุญของเราสำเร็จแล้วด้วยครับ บุพเจตนาก็สำเร็จมุญจนะเจตนาก็สำเร็จอปรเจตนาสำเร็จสำเร็จมาตั้งหลายวันหลายเดือนเป็นปีแล้วยังมีเลยเขาเพิ่งจะทำความชั่วไอ้ตอนที่เราทำบุญกับเขาเขาเป็นคนดีเราก็รักษาบุญไว้สิครับเราไม่ได้ทำกับคนชั่ว เราทำกับคนดีไอ้ตอนนี้มันชั่วแล้วเราก็เลิกทำซะมันคนละการคนละเวลามีปัญญารักษาบุญไว้ อย่าให้ความเศร้าโศกเสียใจความโกรธไปเบียดเบียนบุญของเราที่ทำแล้วเนี่ย ให้เหลือน้อยลงน้อยลง เราต้องมีปัญญารักษาบุญเพราะเราทำกับคนดี ตอนนั้นเขาเป็นคนดี ตอนนี้เขาเป็นคนชั่วคนละวันคนละการคนละวาเลยคนละเวลากัน ตอนนี้เราก็ไม่ทำแล้ว ชั่วแล้วก็เรื่องเขาแต่เราบุญเราทำกับคนดีนี่ ต้องรักษาไว้ด้วยปัญญาครับนะ ตกลงนะฮะ บุญที่เราทำหรือบาปที่เราทำเป็นชนกกรรม ชนกกรรมก็ทำหน้าที่ให้เกิดนะทั้งในปฏิสนธิกาลและประวัติการ นะชนกกรรมนะเป็นกรรมที่ทำหน้าที่ให้เกิดวิบากจิตและกรรมชรูปในปฏิสนธิกาลและประวัติการ นะ ฉะนั้น ขอให้เราได้เข้าใจตรงนี้นิดนึง อันนี้คือคำศัพท์นะฮะกรรมนะฮะ คำศัพท์ นะฮะ คำศัพท์ นะ อ่ะ คำศัพท์ที่เราควรจะเรียนจะศึกษาไว้กรรมคือเจตนานะครับ นะกรรมคือเจตนา นะ อ่ะ เจตนา และวิบากจิตก็คือจิตที่เป็นผลของกรรม กรรมชรูปก็คือรูปที่เกิดจากกรรม นะ ปฏิสนธิการก็คือแรกเกิดประวัติการก็คือหลังจากเกิดทำและให้ผลทั้งปฏิสนธิการและประวัติการชนกกรรม ทำวิบากจิตและกรรมชรูปเกิดทั้งในปฏิสนธิการ ถ้าเป็นบาปก็เกิดในดิเรกชันเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย ถ้าเป็นบุญก็นำเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดานะฮะ นะอันนี้ก็ทบทวนจากของเก่านะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า ทบทวนก็ได้ชนกกรรมนำไปสนธินี้ส่วนมากต้องเป็นกรรมที่ครบองค์ครบเจตนาอันนี้เรียนซ้ำมาแล้วนะครับ นะทำให้วิบากจิตและกรรมชรูปเกิดทั้งในประวัติการ หลังจากเกิด ปฏิสนธิเกิดสามกรรมชรูปแล้วหลังจากเกิด หลังจากปฏิสนธิแล้วหลังจากนั้นก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีอวัยวะน้อยใหญ่เจริญเติบโตมาเป็นร่างกายที่สมบูรณ์เราทุกวันเนี่ยนะ นั่นตลอดจนการได้เห็นการได้ยินเป็นต้น ล้วนเป็นประวัติการทั้งสิ้นครับ ปฏิสนธิแล้ว มันไม่ได้มาทีเดียวครบหรอกครับอัตภาพร่างกายของเราเนี่ย ไม่เหมือนเทวดา ไม่เหมือนพรหม เทวดาพรหมนี่เขาไปสนธิแบบอปติกะแป๊บเดียวก็มีร่างกายครบสมบูรณ์ทั้งหมดเลย แม้สัตว์นรกก็ไปสนที่ก็มีร่างกายเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกครบสมบูรณ์เลย แต่มาเป็นมนุษย์เราเนี่ยค่อยๆมาทีละชิ้น <laughs> ทีละชิ้น เอาค่อยๆมาทีละชิ้น มาครั้งแรกเอาโดยรูปธรรมมีสามชิ้นนะกายประสาทนะภาวะรูปสองแล้วก็หัตถยะรูปหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย นำเกิด นะเกิดก่อน ต่อมาค่อยๆมาทีละชิ้นละชิ้นจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทค่อยๆมาทีละชิ้นแปะแปะแปะจนกว่าจะครบสมบูรณ์แล้วก็เจริญเติบโตคลอดออกมาหลังจากเก้าเดือนสิบเดือนก็คลอด ถ้าไม่คลอดก็โดนผ่าออกมาสมัยนี้นะ <laughs> สมัยก่อนก็คลอดลำบากยากเย็น สมัยนี้ก็ ผ่า นะใช้ผ่าตัดช่วยนะเอาวิทยาการทางแพทย์เขาเจริญมากนะ เอา ลาภยศชื่อเสียงความสุขต่างๆเนี่ยมันเป็นประวัติการนะตามมาทีหลังใช่ไหมล่ะ อ่า บางคนนะลาภกว่าจะได้มาอายุเจ็ดสิบเมื่อลาภถึงจะเกิดใช่ไหม โอ้โหมันมาช้าจังเลยอะ เออกว่าจะมีลาภมีมียศอายศเขาก็หกสิบเขาก็เลิกให้เลยใช่ไหมยศนั่นนะ ใช่ไหม เออลาภนี่ที่มันน่าจะมาตั้งแต่แต่เล็กแต่เล็กแต่เล็กนะ โหก็จะมีลาภเจ็ดสิบแปดสิบ พอถูกหวยเก้าอายุแปดสิบถูกหวยพอดีหมดแล้วหมดแรงใช้เงินตายหนีดีกว่ากู <laughs> ลาภมาช้านี่เป็นประวัติการเนี่ย ประวัติการนี่คือสิ่งที่มาทีหลัง ลาภก็มาทีหลังยศก็มาทีหลังชื่อเสียงก็มาทีหลังความสุขก็ บางทีไม่ได้มาตั้งแต่แรกเกิดมากว่าจะได้ความสุขอายุห้าสิบหกสิบปีแล้ว นะ หกสิบปีแล้วเจ็ดสิบปีแล้ว อันนี้ก็คือเรียกกันว่าประวัติการ ฉะนั้น กรรมเนี่ยให้ผลทั้งในปฏิสนธิการและประวัติการพูดแยกออกมาบุญก็ให้ผลทั้งในปฏิสนธิการและ ประวัติการบาปก็ให้ผลได้ทั้งปฏิสนธิการและประวัติการ สำหรับเรา ปฏิสนธิการเป็นผลของบุญ ประวัติการมีสองเลย ผลของบุญก็ให้ความสุข ผลของบาปก็ให้ความทุกข์ฉะนั้นเราจึงเผชิญทั้งสุขและทั้งทุกข์เคล้าคละปะปนกันไป เพราะ กรรมที่เราทำไว้ในอดีต มีทั้งกุศลมีทั้งอกุศล ทำกรรมไว้ในอดีตที่มีอกุศลมากมันก็มาตามให้ผลได้ให้มีความทุกข์มาก มีความทุกข์มาก ความสุขน้อย อ่า มีความทุกข์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ข้าห่อข้าวต้มมีลูกศิษย์เรา ฟังรายการ ห่อข้าวต้มมาตั้งแต่อายุ สิบสองปีสิบหกปี นะแต่งงานแล้วก็ยังห่อข้าวต้ม ส่งลูกเรียนจบหมอนะฮะ ลูกก็มีเหย้ามีเรือนแล้วเขามีเงินมีทองเยอะเราก็ไม่อยากจะง้อลูกก็ยังห่อข้าวต้มขายอยู่ อายุหกสิบกว่าแล้ว สามีก็ไป หาใบจากมาภรรยาก็แช่ข้าว หา กล้วยหาเผือกเตรียมห่อข้าวต้มมัดทุกวันนี้ยังห่อข้าวต้มอยู่เลยอาจารย์ เห็นไหม อ่า อ่ายังยังยังทำอาชีพอยู่ เพราะว่า ลาภมีก็ต้องเป็นทุกขลาภ ต้องลำบากต้องอาศัยความเพียรนะจึงมี ยศไม่มีกับเขานะฮะความสุข ก็ไม่มี ต้องอาศัยความเพียรอดทนต่อสู้เอา นะมีแต่ความทุกข์ดิ้นรนกันไป ฉะนั้นลาภยศชื่อเสียงความสุขเหล่านี้มันก็ค่อยทยอยมา บางคนไม่มีลาภเอาซะเลยนะ ต้องใช้ความเพียรประกอบอาชีพไม่หยุดได้หย่อนไอ้สิ่งที่จะมาได้แบบฟรีๆหล่นไหลมาเนี่ยฟรีๆไม่มีเลย เพราะ กุศลที่จะให้ผลในประวัติการมันไม่มี มีแต่อกุศลให้ผลในประวัติการทั้งเจ็บทั้งป่วยสามวันดีสี่วันป่วยป่วยโรคนี้ให้โรคโน้นตามมาอีกแล้วนั่นเป็นอกุศลในประวัติการ นะ อกุศลในประวัติการให้เราได้เข้าใจนะ กรรมที่ทำให้เกิดวิบากจิตและกรรมชรูปก็เรียนแล้วนะคืออกุศลจิตสิบสองมหากุศลจิตแปดมหคตกุศลเก้า นี่หลักที่เราเรียนมาแล้วในปริเฉทที่หนึ่งนะครับเรากำลังศึกษาในเรื่องของอภิธรรม อภิธัมมะ กรรมหน้าที่เป็นอุปถัมภ์มาละนี่ต่อจากของเก่านะ แหมทบทวนมาตั้งชั่วโมงกว่าแล้วนะ นะ อุปถัมภกกรรมกรรมที่ทำหน้าที่อุดหนุนหรือส่งเสริม กุศลกรรมและอกุศลกรรม เราทั้งหลายเนี่ยบุญนำเกิด บุญก็อุปถัมภ์
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณพินภัคมลอมาตยกุลรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธงชัยคุณประภัสสรสุริยันและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมี แก่คุณพินพระคมลอมาตยกุลและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย